หน้ามือเป็นหลังมือเลยประมาณนี้ทำหลักหมื่นเหมือนได้จมูกหลักแสนเลยอะค่ะ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion. Just my
สวัสดีค่ะชื่อเล่นออยค่ะมาเสริมจมูกค่ะอยากสวยค่ะก็รู้สึกว่าคุณหมอให้คำปรึกษาดีมากค่ะจากที่กลัวหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะอยากมานานค่ะแต่ก็ติดตรงที่กลัวนี่แหละค่ะถึงไม่ได้ทำพอวันนั้นมากับแฟนตามแฟนมาค่ะพี่เขาบอกว่าลองปรึกษาคุณหมอดูพอปรึกษาคุณหมอดูก็ตัดสินใจ จองวันแล้วก็ทำเลยค่ะคุณหมอให้คำปรึกษาคุณหมอมาวาดดูคือจมูกจะเบี้ยวไปข้างซ้ายอะค่ะทีนี้พอกลับไปบ้านไปสังเกตเออมันก็เบี้ยวจริงๆอะครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
You always take me so high. You always make the highlights. I love the way we vibe, vibe. You're like a centerfold. Ooh, that sugar sweet. You got what I need.
สวัสดีค่ะชื่อออยนะคะเสริมจมูกมาแล้วเข้าเดือนที่สามค่ะก็มีเสริมซิลิโคนที่คุณหมอเหลาแล้วก็ตอกฐานตัดปีกจมูกแล้วก็ลองลองปลายด้วยก้นกบค่ะจมูกเก่าเหมือนลูกชมพู่อ่ะคือแบนแล้วก็บานบานมากเลยค่ะแต่ในแต่ไรคือไม่ถ่ายรูปลงโซเชียลเลยค่ะแต่จมูกใหม่นี่คือแบบกล้าถ่ายรูปลงโซเชียลแบบพอใจมากเลยค่ะกับการทำจมูกครั้งนี้ศัลยกรรมครั้งแรกแล้วก็ประทับใจมากเลยค่ะสันนี้มาเลยค่ะแล้วก็พุ่งเวลามองมองข้างส่องกระจกมองข้างนี้แบบได้ใจมากเลยค่ะคนรอบข้างบอกว่าไปทำที่ไหนมาดูสวยขึ้นหน้าหวานขึ้นหน้ามือเป็นหลังมือเลยประมาณนี้ทำหลักหมื่นเหมือนได้จมูกหลักแสนเลยอะค่ะแฟนชมทุกวันค่ะนอนมองนั่งมองก็จมูกสวยดีนะที่เธอตัดสินใจทำอะไรประมาณนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ตัวเองจินตนาการไว้เลยค่ะเพราะว่าแต่ก่อนที่จะเข้าจะมาทำหูแบบมันก็เห็นจากเพื่อนคนรอบข้างที่ทำมาก่อนใช่ไหมคะคือจะบวมจะช้ำแบบ สองสาม อาทิตย์แต่พอมาทำจริงๆเข้าห้องผ่าตัดจริงๆความกลัวไม่มีเลยค่ะหายไปเลยบวมช้ำประมาณอยู่ สามสี่ วันค่ะเคยได้ยินมาว่าแผลผ่าตัดจะโดนแผลน้ำไม่ได้ใช่ไหมคะที่นี่เป็นคลินิกที่แรกแล้วก็ดูแลรักษาแบบโดนน้ำคือล้างหน้าได้ปกติทุกอย่างดีเลยค่ะดีเลย Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ